มาพี่น้องกราบสุขสบายดีมื้อนี้ก็มาเฮือนหลังเก่าเนาะ
ปลังอาพักแป้งอาพักแป้งอาพักแป้ง
เฮาก็เอา
ให้คลิปมีมือผ่าอ้อม
เออ ผักแว่นแล้วก็เอาหลายอย่างเมื่อเนาะ
นะเอาเมื่อให้มันมาแหลบไปแกงหน่อไม้เนาะ
อืม
ผักชะไลก็มีและผัวอยู่อยู่บ้านฮะหย่อมมันงามงาม
เออ เออเดี๋ยวงามก็เอา ล็อกเลยบ่เฮือน
เอ้าทั้ง
ล็อกแล้วว่าประตูน่ะ
จักเออเพนหลักอะไรเพิ่ง
ล็อกแล้ว ไปประตูนั่นนะไป
ให้ไปดูสิ
ไปอัดประตูรถนะไป
อัน
เดี๋ยวค่อยอัดประตูตัวนี้
เรื่อง อัน งาม
ไปพี่น้อง เดี๋ยวสะพอนว่าสิพาลงเอาผักแหวนมากินกับแกงหน่อไม้
ให้มันน้ำมาผิดก็คือ
เออ
มันใช่ปะ
อ๋อ มานักเก่าที่เขาเคยอยู่ เฮ้ยลิ้นไม้เห็นแต่ดอกมันเนาะเฮ้ยเนาะ
มีเลยหมามันก็มีเลย
เออ
มันสูง
เดี๋ยวบอลที่เขา
อ่ะ
ตำมะฮุงเลยยันกันลง ทิ่มโคกลงเลยพี่น้องเอ้ย
จะควายไปเด่น
ไม่ได้เลย จอนก็ขักเราได้ส่งสั้นเต็มบางอย่างแล้วก็อยากทิ่มแหละ
ว่าหมูชื่อให้ก็อยากทิมนะ
อืมบ่ทิ่มดอกแสเมียแล้วเก็บบางอย่างก็
ไม่เจอ ป้าผัวเข่าเฮาแป้งเฮานี่
ว้าบ่มีเว้ยปีนี้บ่มีเฮ้ย
มันไม่ยัง
บ่มีผักแว่น แต่ก็เอาปิดตีเถื่อเต็มแถวนี้
นี่งามงาม
โอ้
ย่ำปีนี้อะไรเลย งามอะไรเลย ผู้ทั้งนั้นผู้งาม พาไปเลาะเบิ่งข้าง
โอ้ยเอาทางนี้แล้วทางหน้า
แล้วเอาทางนี้ก่อน
พอยันบ่มีหันบัดไปเลยอยากกลับมาทางเก่าหัน
อืม จ้าไป จักว่ามีปิงมาจ้าละ โอ้ย
ขี้ลายแห้งเลย
ขี้ลายตัวนี้ เฮากับเฮาเหลือง ทั้งนั้นก็มีเลยงามทั้งนั้นก็
อืม
งามทั้งคอยเว้าฮะ
เออ
ก็งามเจ้าว่าว่ามีบ่มี
งามก็ก็รอไปเลย บ่ล่มคือปีกายเนาะดิน
หมูเอายอดมัน ใหญ่ๆก็ไหม ป้าอันอีพี่กุลก็เห็นมันกินน่ะ พี่กุลได้ ม่วนชัยม่วนชัยลิ
ปาโตสาวพร
แล้วสิก็คือจิกได้อยู่คน
มาเอา เอาผักแว่นบ่เมื่อกินกับยังนี่
กินกับแกงเนาะ แกงหน่อไม้
อันนี้นาชาวพรบ่ได้เข้าเบิ่งสวนเนาะบ่ได้เข้าเบิ่งหนองสระเนาะ
อืม
ปลาปีกายนี่จักไปใส่เบิดเนาะ
ปลาบ่มีอีพ่อว่าว่าตึกกินตอนละคลำอ่ะ
บกบ่ปีกายนี่
บ่บ่ได้บอกอีพ่อตึกกินตอนละคลำมันเราว่าบ่มี
อืม
บ่มีหัดตัวหนึ่ง
อืม
มันเขาบอกว่ามันไปเด้อไอ้ปลาน่ะปล่อยแล้วมันไป
ตายเบิด ปลาปล่อยตั้ง
เจ้า
ฮอดบ่ลอยทง
ป่าพันป่ายที่บ่หอดจังได้พาพันป่ายโต ฮอดลอยทงบ่หอดแล้วแต่ว่าป่าพันป่าย
อืม ปลานิลเนาะ
อืม ปลานิลมันโคกระปล่อยปลานิลไข่โคกระปล่อย ปล่อยหมดทุกปลานิล
อืม
ผลจุดท้ายบ่ได้สแตกเพียง ห้องบ่ได้เฮ้ยเอาเมื่อเอาเมื่อให้เขาป่า
อืม
ปัจจัยอยากเอาอยู่เด้ก็สิอยากเอานี่
อืม
เวลาเขากินเนี่ยจะหูบอกเขาหมวนใช่หมวนใช่
อืม
หันเฮากินดักแจ๊ะแจ๊ะเลี่ยเลี่ยแล้วก็เศร้า
อืม
เอาหมวนใช่หมวนใช่ว่าสิก็คือยังเอาให้อยู่ ประคำที่อีก็บ่มักปะได้เฮา เอาอีเอาเราก็
อืม
เราบ่มักผักแว่นเราก็ อีพี่กุลมัก งามมาเลย บ่เฮ้ย งามสุดยอดปะ
เราไปดู
เลาะไปพุ่นนะ เห็นตัวได้
โคตรจะหน่อยอีกเดือนหนึ่งผู้มันลามแถวนี้เนาะแห้งงามเนาะ
อืม
แห้งตุ้ย
งามแล้วเขาอีแม่เขาอีแม่จะนอนเขาอีแม่มาลกหญ้ากันแล้วแหละ ก็ลกทิ่มหมดแหละ
อืม
อีแม่ยังไม่มาลกหญ้ามึงเด้อคอยเบิ่งก็เด้อ เจ้าเหยียบคอยเบิ่งก็ คอยเบิ่งนี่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 งามมาเลย
อืม
เฮาเบิ่งยอดมันงามแล้วเฮาเอาโลดงาม
ใบมันใหญ่ๆนี่เนาะ
บ่ใบบ่ใหญ่ก็คันยอดมันงาม
อืม
คันยอดมันงามเลยงามแหละผักแวน
อืม
จะแนมเห็นยอดมันตุยๆซะ
เปิดนี้ข่าวก็ไปยังอยู่พี่มื้อนี้
หมูกินข้าวกับลาบงัว
เออรับงัวมาแต่ไส
ลาบชิ้นงัว
ไปซื้อ
ไปซื้อน้ำหัน
กินกับแม่ตู้
กินกับข้าวเมข้าวเมตไทยกินกับข้าวเมตไทย
อืม
กินกับอิจาปอง
อืม
เพิ่นก็ลง
เนาะ
ลงใส่บาตรมื้อมื้อเช้านี่
อืม
ที่เพิ่นก็มาใส่บาตรเลย ขับติ่งปะกว่ามาใส่บาตร
อืม
อีแม่ลงจังหัน คอยว่าสิลงคอยว่าสิได้ลงจังหันบ่ได้อีแม่ลงก็
แม่แม่อีแม่จะบ่ได้ลงใส่บาตรบ่
ใช่
อืม
กระแจกับอีพอตั้งแต่อีแม่ว่าตั้งแต่อีพอเอา
อืม
จนอีแม่บ่เห็นหอด จนหอดบ่เห็นหอดลูกหนึ่ง
อืม
เบิ่งละหญ้าอันนี้หลายอันนี้ฮัลโหล
หน้ายังอัน
หญ้าอันนั้นเด้ จักหญ้าทีเดียวลืมชื่อมัน กูไปเอาสิกูมาหันดิ โอ้ยขอโทษขอโทษกับเขา
หมื่นเนาะ
ไปกูอีกคนที่รักมันเห็น เห็นหลายอะไรเลย
อืม
อ้าวเนี่ยคือตาย
นี่ตีนแบะหรือตีนหมูบ่นี่
ตีนหมูตีนแดดตีน เห็นหลายเลยเด้อมึง
อืม
นี่คือนี่
มื้อนี้จะบ่มีบ่
มันนี่ก็คือตาย ว่าอยู่กับคำสีเฮ้ยเอาทาง
แข็งอีหลีเนาะปีกายนี่ล่มอีหลีแต่ดินแท้นี่
นี่งามนี่ทั้งนี่งามโอ้ย นี่
อืม
นี่นี่นี่
อืม
โอ้งามกว่าทางนั้นอีก
เออ
นี่ เนี่ยว่าทั้งนี้งามกว่า
อืม
ใบมันกะบริเหียดว่านั่น
อืม
นี่ โอ้ยจักสีเมาครั้งนี้ ครั้งนี้ดีกว่า เพิ่นอย่าเหยียบเด้อ
อืม
พวกนี้ยังว่าท่านได้เอา มันงาม ทั้งนี้มันงาม เฮาบัดตอยไปเอาทางมันเหียดอีกตาย
ว่าก็เอานี่ก็ได้น้อยนึง
ก็ได้หลายอยู่ มันสิไปได้น้อย ผักแหวนมักหลายๆหนึ่งไหม สิเอาไปให้มันหมดโลด ตัวมันที่มันงามๆนี่นะเฮ้ย
อืม
จะน้ำก็หมดแหละ เอามือแส่ใส่กระซ้ำเนาะไหว
อืม
เขา เขาปลาเห็นผักแวนนี่ก็อยากกินแกงหน่อไม้ได้นี่
อืม
เหลือไอ้เจ้า ชายบอยจะผลใส่บาทมาเช้านี้
เออสายแล้วมันเก้าโมง สิบโมงจังได้แล้ว
เขาประแพงบ่ ว่าประแพงแต่ว่าไปใส่บาทเลย
เออไปใส่
ชุบตะขดแปดโมงก็แล้ว
อืม
ชุ่มอันนั้น ชุ่มชุ่มมันกะชุ่มใส่ชุ่มใส่บาทชุ่มจังหันก็แปดโมงก็แล้ว
อืม
แต่ว่าเขาก็เอาลงต้นคือกันแต่เขาก็ต้อง เทศต้นพร้อมได้เฮ้ยเทศต้นตอนใส่บาท
อืม
ผู้ใส่บาทก็ใส่บาทได้
อืม
เจ้าละบาทเจ้าที่บ่คือกัน
ไปพี่น้องไปพอกันอยู่เทิงหมดแล้วปะ เอาได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
ก็พาไปหลังข้างใน น้ำถูกล็อกไปเลย